เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ ที่
ดงดอกมันปลา เยอะมาก หอมมากค่ะ ธรรมชาติ เย็นสบาย ร่มรื่น ที่นี่มออุบล
ร่มลื่นและลื่นตูด
อ๋อ มออุบล ดอกมันปลาเยอะมาก
แม่จ๋าอันนี้คือดอกอะไรจ๊ะ
ไม่รู้ค่ะ